ช่วงนี้หลายคนก็เริ่มกล้าที่จะออกมาซื้อของนอกบ้านกันบ้างมากขึ้นนะคะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูธุรกิจตลาดค่ะที่ต้องบอกเลยว่าเป็นตลาดสมัยใหม่ถูกใจทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายหน้าตาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในช่วงไอเดียทำเงินค่ะ
ถ้าพูดถึงสตรีทฟู้ดนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในบ้านเรานะครับแต่ว่าจะไปกินของหวานก็ต้องไปอีกที่หนึ่งจะกินของคาวก็ไปอีกที่หนึ่งเดินทางก็ลำบากนะครับทำให้เกิดธุรกิจที่รวมสตรีทฟู้ดมาไว้ในที่เดียวซึ่งต้องบอกเลยว่าธุรกิจนี้กำลังเติบโตดีเลยทีเดียววันนี้ผมพาไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนี้กันครับ คุณบีครับอยากจะเล่าให้ฟังหน่อยจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ของตลาดเรามันคืออะไรอะครับ
ค่ะ คอนเซ็ปต์ของตลาดเราเนี่ยเราต้องการให้เป็นตลาดยุคใหม่เนาะที่ตอบโจทย์ทุกๆไลฟ์สไตล์และที่สำคัญเนี่ยเราต้องการเป็นศูนย์รวมของสตรีทฟู้ดนะคะอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนาะเบื้องต้นว่าแบบ
ครับ ครับ อ่า
ประเทศไทยอ่ะมันเป็นแบบศูนย์รวมสตรีทฟู้ดจริงๆมันมีสตรีทฟู้ดที่อร่อยแล้วคนต่างชาติเยอะแล้วคนต่างชาติชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าอยากจะเอามารวมไว้อยู่ที่เดียว
ครับ เยอะมาก ใช่ครับ จริงๆพอเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าอาหารมันค่อนข้างหลากหลายนะแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างสะอาดแล้วก็โอดโถงมากอะไรเงี้ยครับคือแบบจุดเด่นจริงๆของเรามันคืออะไรเราจะพยายามดึงลูกค้ามาใช้บริการแบบไหนบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะค่ะค่ะ ค่ะเราจริงๆอ่ะเราตั้งใจให้เป็นทำให้มันเป็นหลังคาที่สูงและโปร่งนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นก็คือเรามีพัดลมยักษ์เนี่ยเพื่อให้อากาศถ่ายเทแน่นอนความ
<laughs>
outdoor มันมาพร้อมกับความร้อน
ครับ
ดังนั้นเราต้องพยายามทำให้มันโปร่งที่สุดนะคะเพื่อให้รับลมได้ดีที่สุดนั่นคือคอนเซ็ปต์แรกของบรรยากาศภายใน
อ่า
ตลาดก่อนส่วนที่สองก็คือจะต้องมีความ mix ของร้านค้าคือเรามีทั้งร้านอาหารคาวหวานขนมร้านกาแฟ
ครับ อืม
เครื่องดื่ม
ครับ
อะไรพวกนี้คือค่อนข้างที่จะครบนะคะ
ก็คือเหมือนกับว่ามาที่เดียว
ค่ะ
ทานได้หมดเลยไม่ว่าจะคาวจะหวานได้หมดอะไรเงี้ย
ทานได้หมดเลย ใช่ ช้อปปิ้งก็ได้เพราะเรามีโซนแฟชั่นด้วย
เห็นมีบริการด้วย
ใช่มีบริการมีร้านทำผมมีร้าน
อ่า
car wash ล้างรถทำเล็บร้านนวด
อ่าครับ
ร้านซักรีดเนี่ยมีหมดเลยค่ะ
จริงๆแล้วเป็นสตรีทฟู้ดที่แบบมีชื่อเสียงอยู่แล้วป่ะคะหรือว่าเป็นรายใหม่ที่แบบเราเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาขายอะไร
จริงๆ มีทั้งสองแบบนะคะเราก็พยายามดึงแน่นอนเราก็อยากจะดึงรายที่มีชื่อเสียงเพื่อความเป็น
ครับ
PR
อ่า
ส่วนหนึ่งให้กับทางตลาดด้วยแล้วก็เรายังเปิดให้หน้าใหม่ๆเข้ามาด้วยเหมือนกันค่ะใช่
ครับ อืม เอ๊ะแล้วตอนที่ผ่านมาโควิดที่หนักๆเลยผลกระทบกับตลาดนี่เยอะไหมครับ
โอ้ก็ต้องบอกเลยว่าเยอะเยอะอะค่ะเยอะพอสมควรเลยเพราะว่าจริงๆจริงๆเราก็เชื่อว่าหลายๆธุรกิจนะก็ต้องรับผลกระทบเยอะนะคะแต่ว่าในส่วนของเราอย่างที่เมื่อกี้เรียนเราเพิ่งเปิดในตลาดใหม่
อืม ครับ อ่าครับ
ช่วงที่ก่อสร้างก็มีแต่จ่ายออก <laughs> ช่วงนั้นยิ่งช่
<laughs>
วงโควิดก็เลยยิ่งมีการมีกระทบเลยค่ะ
อ่า แล้วเราปรับตัวยังไงครับผู้ค้าอยู่ได้ยังไงบ้างอ่ะ
ในส่วนของการปรับตัวเนี่ยเราต้องพยายามหนึ่งเลยเนี่ยคือเนื่องจากว่าเราเป็นพื้นที่ที่ให้บริการเนาะเราต้องพยายามสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเพื่อให้มั่นใจว่าเอ้ยมาเดินที่ของเราปลอดภัยนะสะอาดนะเราก็พยายามดูซิว่าเฮ้ยเรามีบริการอะไรที่ช่วยเหลือร้านค้าบ้างได้บ้างไหม
ครับ อ่า ครับ ครับ
เช่นเราก็มีการเพิ่มในส่วนของ Pick up Service
อื
อย่างสมมติว่าลูกค้าไม่อยากมาเดินอ่ะเรากลัวอ่ะไลน์มาบอกเราโทรบอกเราว่าเอาร้านนี้ร้านนี้นี้เราก็จะไปซื้อให้แล้วก็
ม ครับ ครับ อ๋อ
โอนเงินมาแล้วมานัดแนะเวลากันแล้วก็มา pick up
ครับ ครับ อ๋อมีพี่อัพให้ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มารับกี่โมงใช่ใช่ ไลฟ์สไตล์ของคนเปลี่ยนไปเขาต้องการความสะดวกสบายต้องการความสะอาดต้องการมีที่จอดรถเยอะๆซึ่งถ้าเกิดว่ามีสถานที่สถานีซึ่งตอบโจทย์ได้หลายๆแบบเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นเทรนด์ที่กำลังมา
ครับ ครับ อืม อืม